เซอร์ไพรส์
เก่ง เออ เอ่อ พี่รับโทรศัพท์ก่อนนะ ถ้าจะเข้ามาฝากปิดประตูด้วย
คอนโดอะไรแพร ก็เมื่อกี้แพรโทรหาน้า แล้วแพรก็บอกให้น้าวางไปก่อน แล้วก็ให้นับหนึ่งถึงสิบแล้วค่อยโทรกลับหาแพรใหม่ ก็เนี่ยน้าก็โทรกลับมาแล้วเนี่ย จะไปคอนโดคอนโดอะไร
คือ